สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมแล้วนะคะแล้วดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าวันนี้เป็นวันที่คุณจะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงนะรวมถึงการติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยจะนำช่องทางดีๆมาให้กับคุณนะสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะคือความใจอ่อนนี่แหละอย่าไปตกปากรับคำช่วยเหลือใครนะเพราะมันจะทำให้คุณเดือดร้อนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์เนี่ยวันนี้ระมัดระวังสักนิดนึงในเรื่องของการตัดสินใจใช้เงินใช้ทองนะคะโดยเฉพาะในการลงทุนเนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ถ้าพูดถึงในเรื่องงานเนี่ยก็ยังราบรื่นดีนะแล้วก็เป็นวันหนึ่งค่ะที่คุณมีโชคเล็กๆอยู่บ้างเล็กน้อยสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีครีมแล้วก็สีดำแล้วเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้นะคะยังเหมือนเดิมค่ะคือเครื่องประดับที่เป็นทองคำหรืออาจจะใช้เครื่องประดับสีทองก็ได้นะคะสวมใส่ติดตัวไว้ค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะดึงดูดโชคลาภมาให้กับเราแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะสักการะบูชานะคะในเรื่องของการเงินก็ดีหรือในเรื่องของโชคลาภก็ดีเนี่ยแนะค่ะให้บูชาพระราหูขอพรกับพระแม่รัศมีหรือพระศิวลีก็ได้นะคะเพราะทั้งสามพระองค์เนี่ยจะให้พรเราในเรื่องเงินทองแล้วก็โชคลาภแต่ถ้าเกิดใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้การงานมีมีอุปสรรคนะคะหรือต้องการความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานให้ไปขอพรกับพระอุปคุตค่ะพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วก็หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะคะสามองค์นี้ก็จะช่วยเราในเรื่องของหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองแล้วคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมนี้นะหรือเกิดในวันนี้ค่ะเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะเน้นค่ะให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโลงศพหรือการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่จะเป็นโคกระบือก็ได้รวมถึงการปล่อยปลาหน้าเขียงนะเพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้อุปสรรคต่างๆที่มีหมดไปค่ะแล้วก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยรวมถึงจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะส่วนเรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรถวายสังฆทานก็ดีในอาหารนั้นนะคะขอให้มีอาหารที่เป็นลักษณะเป็นเส้นนะคะวุ้นเส้นผัดไข่แกงจืดวุ้นเส้นเอ่อมีซั่วสปาเกตตี้นะคะขนมจีนพวกนี้นะคะถือว่าอาหารที่เป็นเส้นทั้งหมดตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เราต่อยอดในเรื่องของธุรกิจหรือในเรื่องเงินทองนะคะให้มีการต่อยอดได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีความก้าวหน้าด้วยเช่นกันเมื่อวานนี้ค่ะตัวเลขที่วางไว้ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สี่แปดสี่ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ รอบนี้นะตัวเลขสี่เข้ามาในหลักร้อยบนแล้วก็หน่วยบนแล้วก็ยังเข้ามาสองตัวบนของชุดวินด้วยก็คือเลขแปดกับเลขสี่สำหรับในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ แปดหกแปด แล้วก็ สองสาม รอบนี้นะเข้ามาสองตัวล่างของชุดวินค่ะคือเลขสองกับเลขสามมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้า หกสิบห้า ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่งเลขแปดเลขสองเลขเจ็ดเลขเก้าเลขสามเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขแปดชุดจับคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์แปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขแปดเลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขหกเน้นไปที่เลขแปดกับเลขเจ็ดชุดจับคู่ แปดสาม แปดห้า แปดสอง แปดเก้า สามเจ็ด ห้าเจ็ด สองเจ็ด เก้าเจ็ด แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสามเลขห้าเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเน้นไปที่เลขสามกับเลขห้าชุดจับคู่ สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สองห้า สี่ห้า หกห้า เจ็ดห้า อันนี้ก็จะเป็นทั้งสามช่วงเวลานะคะของวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเลย ทุกท่านอย่าลืมนะ อาจารย์รักษณ์เน้นเสมอๆเลย การทำบุญการทำทานนะคะ จะเป็นอานิสงส์ให้เราเนี่ยมีกระแสของการเงินสะพัดคล่องมือ มีโชคลาภเข้ามา พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทาง ซี วี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ